สวัสดีนะคะ คนโสดนะ ชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณเนาะในเรื่องของความรักนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะ สองห้าหกเจ็ด นะคะ ว่าเออว่าเขาจะเป็นใครเนาะ ก็สำหรับอันนี้คือของธาตุลมนะคะ มีกองไพ่ให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสองกองนะ กองที่หนึ่งแล้วกองที่สอง ก็ขอให้ทำสมาธินะคะ แล้วก็นึกถึงตัวเองนะสำหรับคนโสดโดยเฉพาะเลยนะคะ ว่าใครนะที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะในเดือนสิงหา ถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเราไปเริ่มกันนะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็คือกองนี้โอเค เรามาดูกันว่า คนที่จะเข้ามาหาชาวธาตุลมเนาะที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะอืม จะเป็นใครเนาะไปดูกัน อืม คนนี้มีโอกาสที่จะเป็น คนใหม่ๆนะคะ ที่อาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ในเรื่องของความรัก เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ มีบ้านมีรถมีทรัพย์สินอะไรเงี้ยพร้อมเนาะ แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่อาจจะมีคน พูดเรื่องเขาให้คุณได้ฟังก่อนก็ได้ หรืออาจจะมีคนเอาเรื่องคุณไปพูดให้เขาฟังก่อนได้ด้วยเหมือนกันเนาะอืม มาดูชีวิตของชาวธาตุลมกันก่อนคนโสดนะ ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ในเดือนสิงหานี้เนาะ ว่าชีวิตของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ อืม โอเค ไพ่ขึ้น Strength นะคะ โอเค ชีวิตของชาวธาตุลมเนาะ ที่เลือกกองนี้นะ ในเดือนนี้ เอ่อ เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเนี่ย ค่อนข้างเหนื่อยนะ เออ อาจจะเหนื่อยกับงานนะคะ เหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างเนาะ บางคนเป็นคนโสดที่งานเยอะมาก ทำอะไรค่อนข้างหลากหลายนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอาจจะอยากพักเนาะ ในเรื่องของงาน เพราะว่ามันเป็นลักษณะที่คุณเหนื่อยมาเยอะมากๆ คือไพ่ Strength ขึ้น คือคุณค่อนข้างอดทนกับเรื่องงานนะคะ ที่เข้ามาแบบเยอะแยะมากมายเนาะ ตรงนี้นะคะ โดยที่คุณเองอะไม่ย่อท้อเนาะ คืองานเข้ามามากน้อยแค่ไหน คือคุณก็พร้อมในการที่จะสู้นะ ตรงนี้นะคะ แล้วคุณก็เอ่อเริ่มนะคะ ที่แบบว่าเอออาจจะอยากหยุดพักบ้าง เพราะรู้สึกเหนื่อยล้า แต่ว่าเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ตัวคุณเองเนี่ยก็ยังต้องต่อสู้นะคะ กับเรื่องของงานเนาะ ที่มันอาจจะเข้ามาอยู่ตลอดนะ สำหรับธาตุลมนะคะ ที่เลือดกองนี้เนาะ ซึ่งถามว่าคุณจะสามารถแบบเอาชนะปัญหาต่างๆได้ไหม ได้นะ บางคนนะงานเดิมที่ทำอยู่ตอนนี้มันค่อนข้างเหนื่อยมาก จนคุณนะเริ่มมองหางานใหม่นะคะ หรือว่าเริ่มมองหาอะไรใหม่ๆที่จะทำให้คุณเนี่ยได้พักบ้างนะคะ ตรงนี้เนาะ บางคนทำลักษณะแบบงานอาจจะเป็น header เป็น เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นคนที่ต้องดูแลใครหลายๆคนก็เลยแบบต้องออกโรงเยอะหน่อย ซึ่งมันก็จะยังมีความเหนื่อยล้าอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อให้คุณหางานแอนมองว่าณเดือนนี้เองอ่ะ คือถ้าคุณพยายามจริงๆในการหางานอ่ะ มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ แต่เหนื่อยเนาะ เออ แต่ว่ามองว่าคุณน่าจะยังแบบ เออ พอที่จะสู้กับงานตรงนี้ได้อยู่เนาะ อืม กับอีกกรณีหนึ่งที่เห็นนะในเดือนนี้คนโสดบางคนคือคุณมีคนเก่านะคะแล้วคุณก็เป็นลักษณะที่แบบมีความนึกถึงคนเก่าคิดถึงคนเก่านะคะที่มีการนิ่งกันไปแล้วมีการเลิกหรือมีการห่างกันไปแล้วนะคะตรงนี้ซึ่งตัวคุณเองพยายามนะในการที่จะไม่นึกถึงไม่คิดถึงคนเก่าๆตรงนี้นะคะนะเออเหมือนคุณพยายามที่จะไปโฟกัสที่เรื่องอื่นน่ะประมาณนี้บางคนเหมือนแบบมีการไปส่องดูคนเก่าด้วยนะทางโซเชียลมีเดียแล้วก็อาจจะเห็นว่าเออเขามีคู่มีแฟนหรือว่าเขามีคนที่จริงจังไว้แล้วได้ด้วยเหมือนกันนะมาดูกันว่าเออคนที่จะเข้ามาหานะคะคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ สำหรับธาตุลมนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยเขาเป็นใครเนาะเออมาดูกัน อืม ได้ไพ่ Emperor นะคะนะถ้าเกิดว่ากองไหนที่มันไม่มีเข้ามาแอนก็จะอ่านว่าเออไม่มีก็คือไม่มีเนาะโอเคว้าวคนนี้เป็นชาวราศีเมษค่อนข้างชัดนะอืม คือคนนี้มีราศีเมษขึ้นมาถึงสองใบเนาะทั้ง Tower ทั้ง Emperor นะคะ Judgment นะคนนี้เป็นต่างชาติต่างภาษาเป็นคนที่มีระยะทางระยะห่างจากคุณได้เนาะเป็นคนที่แบบหน้าที่ตำแหน่งการงานดีนะคะอาจจะเป็น ซี อี โอ ทำงานข้าราชการยศสูงๆประมาณเนี้ยเออได้นะแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่อาจจะมีความต่างในด้านอายุกับคุณนะคะคือมีความต่างกัน ห้าถึงสิบ ปีหรือถ้าไม่ได้ต่างกันด้านอายุคือเขาเป็นคนหนึ่งอะที่ค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะสุขุมนะมีอีโก้นะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะของคนที่ชอบสั่งการนิดนึงได้นะคะตรงนี้เนาะที่ขึ้นมานะเออซึ่งคนนี้กับคุณแอนมองว่าบางคนคือคุณได้รู้จักกันนะผ่านเรื่องงานนะคะที่ขึ้นมาคือค่อนข้างชัดเพราะหกไม้แล้วตัวเขาเองเป็นคนที่โปรไฟล์ดีบางคนเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วด้วยนะเพราะ judgment มันขึ้นมานะคะเป็นคนที่แบบเออคุณกับเขารู้จักกันอยู่แล้วประมาณนี้แล้วเหมือนคนเนี้ยคือเขาอ่ะเหมือนเพิ่งจบเพิ่งเลิก กับความสัมพันธ์กับคู่ของเขากับแฟนของเขามาเพราะไพ่มันขึ้น Tower แล้วพอเปิด Tower มันขึ้นสิบดาบคือเหมือนตัวเขาเองอ่ะเออก่อนที่เขาจะเข้ามาหาคุณเหมือนเขาเพิ่งจบเพิ่งเลิกอะไรมานะคะแล้วคุณก็ได้ไปรับรู้ด้วยนะว่าเออคนเนี้ยเขาเพิ่งเลิกกับแฟนเพิ่งมีปัญหากับแฟนเพิ่งทะเลาะกันเพิ่งเลิกกันอะไรประมาณนี้ค่ะได้เนาะซึ่งหกไม้คือนะคือถ้าคนนี้ไม่ได้หน้าตาดีก็คือโปรไฟล์ดีมากๆแต่จริงๆแอนมองเขาโปรไฟล์ดีแล้วก็หน้าตาดีด้วยแหละนะสำหรับคนคนนี้ที่มีโอกาสจะเข้ามาหาคุณนะคะสำหรับคนธาตุลมนะที่เลือกกองนี้เนาะซึ่งตัวเขาเองอะมองว่าแอนมองว่าคือเขามีความสนใจคุณบางคนอาจจะมีความชอบคุณด้วยนะตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาเนาะแต่เป็นตัวคุณเองที่มีความกังวลนะคะกับคนคนนี้เนาะเพราะว่าเขาค่อนข้างโปรไฟล์ดีมากมันก็เลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยจะมีการนิ่งๆนะคะอาจจะไม่ได้แบบเหมือนถ้าเขาเข้ามาเนี่ยคือคุณก็อาจจะไม่ได้เล่นด้วยกับเขามาขนาดนั้นเพราะว่าคุณก็รู้สึกว่าเขาโปรไฟล์ดีขนาดเนี้ยคือเหมือนเขาเลิกกับแฟนจริงหรือเปล่าไม่ใช่แบบเออเดี๋ยวไป return หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ อืมได้นะคะ แต่แอนมองว่าการที่คนคนนี้เขาเข้ามาเนี่ยเขามีความสนใจคุณแล้วก็เอออยากที่จะรู้จักกับคุณจริงๆนะคะ มาดูกันว่าไพ่นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกเนาะกับคนโสดนะคะ ที่เลือกกองที่หนึ่งเนาะธาตุลมนะ อืม โอเค romantic feeling กับ healing family issue อืม จริงๆ คนนี้ที่เข้ามาบางส่วนแอนมองว่าตัวเขาเองเข้ามาเพราะว่าอยากที่จะได้รับการดูแลเนาะ take care เยียวยานะคะ จาก ความสัมพันธ์ที่เขาจบมาเนาะ มันก็เลยทำให้คนคนนี้เข้ามา ซึ่งแอนมองว่ามีโอกาสที่ถ้าคุณลองพูดคุยกับเขาเนี่ย จะได้มีโมเมนต์ดีๆ กันเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างคุณและเขาตรงนี้นะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้นะคะนะ เออ ถ้าถ้าท่านลมเนาะที่เลือกกองแรกนะ ก็จบไปแล้วนะคะ โอเค จริงๆ บางคนน่ะที่มาดูอ่ะแล้วถ้าคุณมีคนเก่านะคะ ที่เป็นลักษณะแบบเออเป็น Emperor เป็นคนที่คุณกับเขามีการจบกันไปแบบปุบปับกระทันหัน อืม ก็มีโอกาสที่จะเป็นเขากลับมาได้นะ เออ บางคนถ้าเกิดเป็นคนโสดที่เคยมีคนเก่า แล้วเป็นคนเก่าแบบลักษณะแบบนี้ที่บอกไปอ่ะ ก็มีโอกาสที่เอออาจจะเป็นเขาแบบกลับมาแบบกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวประมาณนี้ได้เหมือนกันเนาะ เออ สาเหตุที่กลับมาเพราะว่ายังมีความรักยังมีความรู้สึกดีกับคุณอยู่ บางคนที่ดีลกับแบบราศีเมษมาก่อนหน้านั้นในอดีตก่อนที่คุณจะโสดนะคะนะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เนาะ ตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะนะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะ เราไปต่อการสำหรับคนโสดธาตุลมที่เลือกกองที่สองนะคะว่า คนที่จะเข้ามาหาคุณเนาะในเรื่องของความรักนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะ เขาเป็นใครเนาะแล้วก็ เขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะไปดูกันนะคะสำหรับคนโสดนะที่เลือกกองที่สองนะคะธาตุลมนะมาดูกันว่าใครนะคะ จะเข้ามาหาคุณเนาะในเรื่องความรัก ประจำเดือนสิงหาคมนี้เนาะมาดูกัน อืม คนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนที่อ๋อทำสีผมนะ อืม ได้นะคะ เป็นคนที่ซีเรียสจริงจังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ อืม เป็นคนที่คุณกับเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาก่อนได้ คืออาจจะมีการรู้จักกันอยู่แล้วได้นะคะ มาดูชีวิตของคุณกันก่อนเนาะสำหรับธาตุลมนะคะ ที่เลือกกองนี้เนาะว่าชีวิตของคุณเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ อืม ไพ่ขึ้นสองเหรียญ มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ การหมุนเงินเกิดขึ้นนะ <laughs> เออ นะคะ อาจจะเอาเงินจากตรงนี้ไปโปะตรงนั้นอะไรประมาณนี้ แต่เป็นสถานการณ์ที่มันก็สามารถหมุนได้แหละนะ อืม นะคะ ชักหน้าถึงหลังอยู่เนาะ อืม เป็นสภาวะชีวิตของคุณที่คุณค่อนข้างชิลๆสบายๆกับตัวเองนะคะ ไพ่ Empress ขึ้นมา คือคุณก็แฮปปี้มีความสุขกับชีวิตของตัวเองเนาะ บางคนเป็นพลังงานที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องดูแลใครหลายๆคนนะคะในบ้านเนาะ ด้วยความเป็น Empress เนาะ เออ อาจจะมีลูกนะคะ สองคนที่คุณต้องดูแล มันก็เลยทำให้คุณมีค่าใช้จ่ายเยอะ แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะประคับประคองชีวิตไปได้เนาะ แล้วก็ตัวคนที่เลือกกองนี้แอนมองว่าเดือนสิงหานี้ก็คุณก็จะเขาเรียกว่ายังไง ก็ happy มีความสุขกับตัวเองเนาะเก้าถ้วยขึ้นมากับแปดเหรียญ ก็ทำงานใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองนะคะ บางคนคนที่เลือกกองนี้เนาะธาตุลมคุณเป็นคนที่อาจจะทำอาชีพเฉพาะทางเฉพาะด้านนะคะ ซึ่งความสามารถของคุณอ่ะค่อนข้างดีเก่ง แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่แบบเอออาจจะมีคนเขายอมรับความสามารถของคุณด้วยตรงนี้นะคะ ซึ่งเก้าถ้วยขึ้นมาคือไม่ว่าปัญหาคุณจะมีอะไรก็ตามคุณก็สามารถที่จะชิลนะรับกับปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้เนาะมาดูกันว่าจะมีคนใหม่ๆหรือว่ามีใครเข้ามาหาคุณในเรื่องของความรักไหมเนาะมาดูกันนะคะ ในเดือนสิงหานี้เนาะสำหรับธาตุลมคนโสดนะที่เลือกกองที่สองนะคะ จะมีใครเข้ามาไหมมาดูกัน อืม The Chariot นะคะ ราศีกรกฎนะ อืม เจ็ดดาบ ควีนไม้ แปดถ้วย โอเค มองว่ามีคนไกลนะ เข้ามานะคะ คนนี้เป็นลักษณะของชาวราศีกรกฎได้เนาะ เป็นคนที่มีความต่างจากคุณเยอะๆ อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ เป็นต่างชาติ เป็นคนที่มีสีผิวต่างกัน มีนิสัยต่างกันประมาณนี้ได้เนาะ คนนี้เป็นลักษณะของคนที่ชีวิตอาจจะเดินทางอยู่ตลอดเวลา เป็นคนชอบขับรถเร็ว ออกกำลังกาย ดูแลฟิตหุ่นประมาณนี้ หรือเป็นลักษณะของคนที่อาจจะทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เป็นแอร์ เป็นสจ๊วต เป็นวิศวกร ทำแบบเกี่ยวกับเครื่องยนต์ เอ่อ เป็นเขาเรียกว่า เป็นธุรกิจ ร้านซ่อมรถก็ได้นะ เออ Chariot นะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะได้หมดเลย วิศวกรได้หมดเลยเนาะ เครื่องยนต์นะคะ ได้นะอืมซึ่งคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่มีการแอบชอบ แอบส่อง แอบมอง แอบสนใจคุณผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียก่อน แล้วก็รู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะค่อนข้างมีเสน่ห์นะในสายตาเขานะคะ แต่ว่าไพ่ขึ้นแปดถ้วยอ่ะมันเป็นพลังงานที่ตัวเขาเองไม่กล้าในการที่จะเข้าหานะคะ แล้วก็แอนมองว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีระยะทางระยะห่างจากคุณด้วย มันก็เลยทำให้เขาอ่ะทำได้แค่ส่อง แค่ดูคุณนะผ่านทางออนไลน์ แต่มันเป็นลักษณะที่เขายังไม่กล้านะคะ ในการที่เขาจะเข้ามาซึ่งคนนี้แอนมองว่าอาจจะใช้ระยะเวลาอย่างน้อยอีกสักสองเดือนนะ เขามีโอกาสนะคะในการที่จะกล้า take action เข้ามาหาคุณนะคะ ซึ่งตัวคุณเองอาจจะต้องเออบอกผ่านสื่อโซเชียลมีเดียนิดนึงเนาะว่าคุณโสดนะคะ ไม่มีใครเนาะ <laughs> ตรงนี้นะ ก็มีโอกาสที่เขาก็จะกล้าในการที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณมากขึ้น เพราะตัวเขาเองมีความกังวลนะคะว่าคุณอาจจะไม่โสดประมาณนี้ มันก็เลยทำให้ตัวเขาเองแบบมีการแอบส่องติดตามชีวิตคุณนะ แล้วก็มีความกล้าๆกลัวๆในการเข้าหา ซึ่ง ถามว่าเขาจะกล้าเข้าหาคุณไหมคือแอนเห็นว่าเขายังไม่กล้านะ มันเป็นลักษณะที่เขามีความกลัวนะคะ แล้วก็กลัวว่าคุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาประมาณนี้ มันก็เลยทำให้คนคนนี้เออแค่แบบแอบส่องดูคุณ แล้วก็รู้สึกชื่นชมคุณนะ ชื่นชมในความเก่งความสามารถของคุณนะคะ แต่ถ้าคุณมีการโพสต์หรือมีการพูดอะไรสักอย่างหนึ่งพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งในทางออนไลน์เนาะว่าโสดเหงาจังอะไรประมาณนี้ มีโอกาสนะที่แบบเออเขาจะส่องเขาจะดูแล้วเขาก็จะเห็นแล้วก็เออรู้สึกว่า เอออยากที่จะบอกคุณเนาะว่าเขาสนใจคุณอยู่ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ ซึ่งถ้าคุณแบบยิ่งโพสต์เร็วนะ อาจจะแบบเดือนนี้เลยก็ได้นะคะ ที่เขาจะกล้าในการเข้าหาคุณเนาะตรงนี้นะสำหรับคนโสดที่เลือกเอ่อคนโสดธาตุลมที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะอืม ซึ่งไพ่ของคุณเนาะ it is safe for you to love นะ เออ ไพ่บอกว่ารักครั้งนี้มันปลอดภัยนะคะ ในการที่จะรักเนาะ เร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาหาคุณเนาะ ด้วยความที่คุณมีเสน่ห์นะ ซึ่งเขาเนี่ยส่องคุณอยู่นะ ดูคุณอยู่นะคะสำหรับคนโสดที่เลือกกองที่สองเนาะธาตุลมก็จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามเนาะ อาจจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสนะคะ ถือว่ามาดูกันสนุกๆนะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย